ธุรกิจเคเบิลทีวีถึงยุคตกต่ำโทรทัศน์บอกรับสมาชิกประเทศไทยเคยมีตอนนี้หายไปไหนไม่รู้แต่ที่น่าสนใจก็คือว่ายักษ์เครือข่ายของเคเบิลทีวีในสหรัฐอเมริกาประกาศปลดพนักงานครั้งใหญ่คราวนี้ตกงานนะฮะ 2,000 คนรวมปลด2รอบปีนี้เกือบ 3,000 คน หมดยุคแล้วมั้งเคเบิลทีวีนะครับ สำหรับคนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาแฟนคลับของเราเนี่ยนะฮะรู้จักกับเครือข่ายของโทรทัศน์บอกรับสมาชิกเป็นอย่างดีนะครับนอกเหนือจากในแต่ละเมืองแต่ละรัฐซึ่งจะมีสถานีโทรทัศน์ประจำท้องถิ่นแล้วนี่นะครับก็จะมีธุรกิจโทรทัศน์ที่บอกรับสมาชิกภาษาบ้านๆเรียกว่าเคเบิลทีวีนะครับโอ้บ้านเรานะในยุคสมัยหนึ่งที่แบบว่ายังไม่มีการประมูลทีวีดิจิตอลนะครับเป็นทีวีแบบก้างปลานะครับโอ้โหนะฮะตามแต่ละจังหวัดบ้านเรานี่ก็มีเยอะนะโทรทัศน์บอกรับสมาชิกเดินสายเคเบิลทีวีนะครับแล้วก็ชมกันได้เต็มที่เลยเนี่ยนะฮะแต่เรื่องนี้ต้องพูดกันเพราะว่า Global Paramount นะครับบริษัท Global Paramount เนี่ยนะครับซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ธุรกิจสื่อโทรทัศน์สื่อบันเทิง สื่อกีฬาแล้วก็ผลิตภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดในอเมริกานะครับและที่สำคัญก็คือธุรกิจของเขาเนี่ยหลักๆคืออะไรฮะนำเอาคอนเทนต์ทั้งหมดที่เขาเป็นเจ้าของผลิตทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในระบบโทรทัศน์บอกรับสมาชิกหรือเคเบิลทีวีชื่อดังของอเมริกาถ้าบอกสถานีไปผมเชื่อว่าทุกคนในไทยก็อาจจะรู้จักนะเช่นสถานีโทรทัศน์ข่าว CBS อย่างเงี้ยเช่น MTV Music Television จำได้ไหม ในยุคที่แบบว่าเคเบิลทีวีในประเทศไทยดังใหม่ๆนี่ MTV เนี่ยโอ้โหเปิดมิวสิกวิดีโอกันแบบ24ชั่วโมงเลยนะฮะนี่ก็ดังมากนะฮะปรากฏว่าประกาศครับ เริ่มตั้งแต่วันอังคารตามเวลาในอเมริกาคือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยปลดพนักงานครั้งใหญ่ 15% ออก จากจำนวนทั้งหมดคิดสตะเบ็ดเสร็จเท่ากับว่า 2,000 คนของบริษัท Global Paramount ต้องตกงานและเริ่มตั้งแต่คืนวันอังคารคือเมื่อคืนเป็นต้นไปนะครับทีนี้การปลดของเขาเนี่ยนะครับไม่พอยังจะปิดสตูดิโอที่มีชื่อว่า Paramount Television ปิดถาวรเลยนะฮะ ไม่เปิดอีกเลยนะฮะนั่นก็หมายความว่าในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตคอนเทนต์บางส่วนจะต้องปิดตัวลงด้วยเช่นกันนะครับทีนี้สาเหตุในการที่จำเป็นต้องลดต้นทุนแล้วก็ปลดพนักงานซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ครั้งแรกของการปลดพนักงานของ Global Paramount เกิดขึ้นในวันแห่งความรักผมไม่ได้พูดเล่นนะ14 กุมภาพันธ์เขาประกาศมันนั้นว่าจะมีการปลดพนักงาน Global Paramount 800 คนตอนนั้นคิดเป็น 3% ของจำนวนพนักงานที่เหลือในตอนเดือนกุมภาพันธ์ เสร็จแล้วประมาณกุมภาพันธ์มามีนาเมษาพฤษภามิถุนาจนถึงวันนี้14 สิงหาคมทำไมเลือกปลดวันที่14ก็ไม่รู้นะฮะคือปลดครั้งแรก800 คน14 กุมภาพันธ์มาปลดครั้งที่2ก็คือ14 สิงหาคมตามเวลาประเทศไทยซึ่งมันจะตรงกับ13 สิงหาคมของเวลาในอเมริกาถูกไหมครับดังนั้นการปลด2รอบตรงนี้รอบนี้ 2,000 รอบที่แล้วเท่าไหร่800ก็คือปลด2รอบเนี่ย 2,800 คนนะฮะเท่ากับว่าจำนวนพนักงานหายไปร่วมๆ 18% ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากๆสำหรับธุรกิจในด้านของสื่อแบบดั้งเดิมอย่างเช่นเคเบิลทีวีนี่นะครับ CEO ของ Global Paramount บอกอย่างนี้ครับว่า 1 มันเป็นการปรับโครงสร้างทางธุรกิจของธุรกิจที่เรียกกันว่า โทรทัศน์บอกรับสมาชิก เขายอมรับนะครับว่าโดยธุรกิจของตัวนี้ มีมูลค่าตกต่ำลงมาเรื่อยๆ สาเหตุก็เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการรับชมเทคโนโลยีในการผลิตมันเปลี่ยนไปเยอะ และที่สำคัญก็คือว่ามูลค่าของโทรทัศน์บอกรับสมาชิกหรือเคเบิลทีวีตอนนี้หดหายไปถึง 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในอเมริกา หรือมันหายไปถึง 216,000 ล้านบาท ก็ควรอาจจะมีคนบอกเลิกรับสมาชิกบอกไม่เอาแล้ว เพราะว่าตอนนี้เป็นไงฮะ ดูได้ผ่านแอป ดูได้ผ่าน gadget แล้วส่วนใหญ่ก็เป็น ธุรกิจแบบใหม่ที่เรียกว่าอะไรครับสตรีมมิ่งอย่างเช่นอะไรการเกิดขึ้นของ Netflix Disney ต้องปรับตัวเองมาเป็น Disney Plus Prime Video ก็ต้องออกมาเป็นเรื่องนี้ HBO จากเคยอยู่ในเคเบิลทีวีก็ต้องกลายเป็น HBO Max นี่คือการเปลี่ยนผ่านธุรกิจทั้งหมดมาสู่ ปลายทางของคนชมที่ดูได้เพียงแค่ gadget เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้เองนี่นะครับก็เลยทำให้จำเป็นต้องลดต้นทุนฮะทีนี้ใน 2,000 คนที่เขาปลดเนี่ยนะครับคิดเป็นประมาณ 15% เนี่ยนะครับแล้วเริ่มต้นปลดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าต้องให้ได้ 90% ของ 2,000 คนที่ต้องตกงานภายในกันยายนนี้ ทีนี้อีก 10% ที่เหลือ ยังพอนอนใจไปได้ถึงสิ้นปีนี้นะครับ นี่ก็คือการปลดพนักงานของสิ่งที่บอกว่าธุรกิจตรงนี้มีปัญหาจริงๆสำหรับการบอกรับ สมาชิกทางเคเบิลทีวีนะครับในปัจจุบันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นสถานีข่าวหรือการถ่ายทอดแมตช์การแข่งขันต่างๆ ก็ยังคงอยู่ในระบบที่เรียกว่าเป็นเคเบิลทีวีแต่ต้องปรับตัวเองคู่ขนานนะฮะยกตัวอย่างเช่นบางบริษัทยังคงเป็นระบบแบบเคเบิลทีวีอยู่นะครับบอกรับสมาชิก แต่ก็ผันคอนเทนต์ไปอยู่บนแพลตฟอร์มที่เรียกกันว่าออนไลน์หรือแอปพลิเคชันนะฮะดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาตอนนี้เป็นช่วงที่จำเป็นต้องกระตุกดอกเบี้ยลงแล้วล่ะครับเพราะเนื่องจากว่าความร้อนแรงของตัวเศรษฐกิจหรือว่าการจ้างงานตอนนี้เริ่มชะลอตัวลงจริงๆนะครับ